จากโจ๊กอินเทอร์เน็ตสู่เรื่องจริงฮะนี่คือรีวิวของ Sadako vs Kayako อ่ะ ซึ่งถ้าใครไม่รู้จักเรื่องของ Sadako Kayako เนี่ย Sadako เนี่ยคือเป็นผีในเรื่อง The Ring นะฮะซึ่งแบบเอาวิดีโอใส่เข้าไปแล้วก็จะตายใน2วันกับ Kayako เนี่ยก็เป็นผีใน Ju-on เป็นผีตัวแม่ใน Ju-on ที่แบบเหมือนใครเข้าบ้านปุ๊บเธอจะมีคำสาปทำให้แบบคนนั้นต้องตายแล้วก็หลอกหลอนแบบโหดๆอ่ะแบบจำได้ผีโตขาแล้วโผล่มาในผ้าห่มอะไรแบบนั้นนะฮะซึ่งจริงๆแล้วต้นกำเนิดเนี่ยมันมาจากโจ๊กเมื่อตอนเล่นของ April Fool Day เมษาหน้าโง่แบบว่าเป็นมุกหลอกหลอกขึ้นมาในปี 2014 นะแต่ไปไปมาเนี่ยปลาย 2015 เนี่ยก็ทางค่ายก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยแม่ง จะทำหนังจริงๆทำหนังเรื่องนี้จริงๆที่เป็นค่ายที่ครบ 40 ปีของค่ายนี้เป็นค่ายทำหนัง2เรื่องบอกว่าเฮ้ยเราจับทั้งคู่มาเจอกันจริงๆก่อนดูเนี่ยผมมองตรงว่าผมคิดว่ามัน comedy แน่ๆตั้งแต่ต้นกำเนิดตั้งแต่ชื่อเรื่องที่แบบแม่งเอาตัวละครมา versus กันดื้อๆอย่างเงี้ยและแถมแบบทำใบปิดก็ออกมาเป็นแบบแบทแมนวีซูเปอร์แมนล้อเลียนนะฮะหรือแม้แต่การโปรโมตต่างๆทั้งแบบทำ IG ของแม่ลูก Ju-on ที่แบบไปทำภารกิจประจำวันส่งลูกเล่นกับลูกแบบ หรือแม้แต่แบบการโปรโมทที่เอาไปปาลูกเบสบอลอะไรแบบนี้มันแบบคือมันต้องมาแบบ comedy มันต้องมาแบบดูเอาบ้าๆบอๆไม่ดูเอาจริงจังผมก็เลยเลือกวันที่แบบเฮ้ยวันนั้นผมเครียดงานเลยเฮ้ยอยากผ่อนคลายก็เลยเลือกไปดูหนังเรื่องนี้นะฮะแต่พอจริงๆแล้วมันค่อนข้างน่ากลัวคือแทนที่มันจะแบบ เล่าองค์หนึ่งเอาตัวละครแม่งมาซัดกันแบบ เอาทีวีไปเปิดในบ้าน Ju-on มาตั้งแต่ องค์แรกเปล่าหนังเหมือนกับเป็นหนังสองเรื่องนะฮะว่าก่อนว่าจะมีเล่าอะไรบ้างไอ้นี่ฝั่งนี้ก็ The Ring ก็ใส่เทปแล้วก็หลอกฝั่งนึงไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นบ้านที่มาย้ายมาอยู่ใหม่ข้างบ้านของอีผี Ju-on มันก็หลอก อีนั้นไปแทนที่ผมจะรู้สึกว่าผมคลายเครียดผมแบบ นั้นเครียดหนักกว่าเดิมผมกลัวไงคือผมเป็นคนที่แบบเวลาดูหนังผีฝรั่งแล้วผมจะไม่ค่อยกลัวเพราะว่า มันเป็นหนังผีฝรั่งไงเรารู้สึกว่ามันไกลตัวเป็นฝรั่งฝรั่งแล้วผมก็จะแบบเหมือนกับดู Conjuring เลยนะผมก็รู้สึกกลัวรู้สึกตกใจแต่ไม่ได้แบบ กลัวขนาดนั้นแต่พอเป็นหนังผีเอเชียหรือหนังผีแบบญี่ปุ่นที่มันแบบมันรู้สึกไกลตัวมันรู้สึกผมดำมันรู้สึกแบบสามารถเกิดกับเราได้มันเป็นความอีได้แบบ ที่เรากลัว <laughs> ผมกลัวง่ายอยู่แล้วไงก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยเราไม่ได้มาดู เพื่ออะไรเราดูเพื่อความบันเทิงแบบรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงนะฮะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้ความกลัวที่น่ากลัวเนี่ยมันก็เป็นกลัวแบบเดิมๆอ่ะคือไม่ได้แบบมีแบบมุกใหม่ไม่ได้มีมุมกล้องแปลกประหลาดก็เป็นผี Ju-on ก็เป็นผีผมยาวออกมาจากทีวี อีผี Ju-on ก็แวบไปแวบมาหักคอ sound effect คือมันเป็นอะไรเดิมๆที่เราเคยเห็นน่ะมันไม่ใช่มีอะไรมุมกล้องใหม่การแสดงนี่ก็แบบธรรมดามุมกล้องก็เป็นเหมือนซีรีส์ญี่ปุ่นเลยไม่ได้ มีอะไรพิเศษไม่มีอะไรที่น่าจดจำนะฮะอย่างเดียวที่ผมจำออกจากโรงได้คือน้องนางเอกนะฮะน้องนางเอกฝั่งผี Ju-on เนี่ย น่ารักมากถึงขนาดผมต้องเดี๋ยวจะต้องไปกลับไปเช็คชื่อแล้วเฮ้ยน้องชื่ออะไรแล้วหนังก็ใช้เวลาเยอะแยะไปกับการที่แบบพยายามหาเหตุผลพยายามสร้างเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมอีผี The Ring ถึงอีผี Ju-on ถึงมาเจอกันได้ ซึ่งสำหรับผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็น <laughs> คือผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่เราไปดูหนังที่ชื่อแบบเนี้ยมึงโปรโมทแบบเนี้ยมันไม่ต้องการมีเหตุผลคือใส่เหตุผลไปแล้วก่อนดูใส่เหตุผลว่ามึงมาสู้กันได้แน่ๆไปแล้วก่อนดูเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมานั่งเล่าเหตุผลอีกผมรู้สึกมันรู้สึกมันเยอะเกินไปแล้วมันไม่ได้ทำให้คนดูในสิ่งที่เขาอยากมาดูอ่ะผมรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องการเหตุผลนะสำหรับคนที่เข้าไปดูแบบผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน ไม่จำเป็นกูไม่ต้องการเหตุผลกูไม่ต้องการความสมเหตุสมผลในหนังแบบนี้แค่มึงจับมาสู้กันก็พอแล้วนะฮะซึ่งในตอนท้ายเนี่ยมันก็มีการจับมาสู้กันจริงซึ่งผมบอกทุกคนเลยว่าแม่งโคตรมันครับ คือมันไม่ใช่แบบการต่อสู้อลังการยิ่งใหญ่นะแต่มันเหมือนว่าเงาผีสองตัวเนี้ยมาเจอกันได้ในห้องห้องหนึ่งแล้วมันก็เป็นอย่างที่เราคิดอะทีวีเปิดแล้วอยู่ในบ้านอีผีนั่นน่ะซึ่งแบบมันแบบตอนเราเห็นเราสู้กันแบบเฮียเฮียเฮียเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าใครจะชนะไงเราไม่เคยเห็นการต่อสู้แบบนี้ว่าเฮ้ยผีญี่ปุ่นสองตัวเนี้ยที่แม่งอาฆาตแค้นโคตรๆแบบไม่มีใครปราบแม่งได้โคตรๆอ่ะมาเจอกันแล้วมันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นอ่ะคือเราเดาไม่ได้แล้วผมรู้สึกว่าผมบันเทิงอันเนี้ยมากกว่าผมดู ฉากต่อสู้กับแบทแมนกับซูเปอร์แมนนี่คือรู้สึกแบบเฮียแม่งเฮ้ย นี่มีพลังอย่างนี้นี่หว่าเฮ้ยอันนี้มีเส้นผมนี่หว่าแต่อันนี้มันหักคอได้นี่มันนู่นนี่ได้เฮ้ยเราไม่รู้อะไรเกิดขึ้นแล้วแบบเรา react เหมือนตัวละครในหนังเลยว่าตัวละครในหนังก็คือมันจะอยู่ในตรงกลางจอแล้วแบบไอ้นี่อีผี Ju-on ก็ลงมาจากบันไดอีนี่ก็ออกมาจากทีวีแล้วแบบเราอยู่ตรงกลางแล้วแบบอ้าวผมก็เดินดูโลกแบบ เฮ้ยมันจะยังไงต่อวะเฮ้ยยังไงต่อวะเฮ้ยยังไงต่อวะแล้วแม่งเป็นความสนุกแบบที่ผมแบบเฮ้ยไม่เคยลุ้นไงขนาดนี้เพราะว่า ส่วนใหญ่เราจะดูหนังแล้วเรารู้สึกแบบ เฮ้ยนี่เลือกที่พระเอกเฮ้ยนี่เลือกผู้ร้ายแต่แม่งไม่มีไงคือเรื่องนี้มันไม่มีผู้เอกไม่มีผู้ร้ายคือเป็นตัวระบ้าสองตัวที่แบบแม่งโคตรพลังแล้วมาสู้กันเรามันแค่อยู่แบบเป็นคนดูที่อยู่ตรงกลางแล้วแม่งโคตรมันอะแต่มันเป็นความโคตรมันที่โคตรสั้นนะเพราะแทนที่มันจะแบบเป็นผมนะผมจะซัดสัก10 นาทีถ่ายแม่งสู้กัน10 นาทีแม่งมันๆเลยแต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าเขาพยายามคงความสยองไว้ซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไปทำไมนะฮะความสยองแบบนั้นว่าให้หนัง มันกลายเป็นหนังสยองขวัญลงตัวหนังสยองขวัญได้ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่เราอยากจะไปดูอ่ะมันไม่ใช่ สิ่งที่หนังขายมาตั้งแต่แรกทำให้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างผิดหวังเพราะรู้สึกว่าฉากต่อสู้ที่มันทำออกมาได้ดีผมรู้สึกผมสนุกมากกับมันอ่ะมันจะประมาณ3 นาทีหรือแบบอาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำทำให้ผมรู้สึก มันน่าจะยาวกว่านี้น่าจะบันเทิงกว่านี้นะฮะ ก็ถ้าให้สรุปนะฮะ Sadako vs Kayako เนี่ยก็คือ มันเป็นหนังที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเป็นการหนังผีเดิมๆที่ถ้าคุณเป็นสายหนังผีดูหนังพวกนี้ไปเยอะอยู่แล้วคุณอาจจะไม่กลัวเท่าผมก็ได้ผมไม่ค่อยกลัวนะไม่ได้มีอะไรใหม่การแสดงมุมกล้องทุกอย่างเดิมๆหมดนะฮะเป็นมาตรฐานไม่ใช่หนังญี่ปุ่นนะผมว่ามาตรฐานซีรีส์ญี่ปุ่นด้วยซ้ำเพราะผมรู้สึกหนังญี่ปุ่นน่าจะมีมาตรฐานได้ดีกว่านี้นะฮะแต่ว่ามันก็ให้ในสิ่งที่เราอยากไปดูมันให้ฉาก Sadako สู้ Kayako ได้สนุกได้มันนะฮะแล้วก็น้องนางเอกน่ารักมากนะจ๊ะอย่าลืมไป search ชื่อกันนะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็เพราะฉะนั้นผมจะให้ Sadako vs Kayako เท่ากับ6เต็ม10นะฮะก็ขอบคุณที่ตามรับชมนะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันได้นะฮะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย